เออมึงเชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าเรากด เอฟ เก้า ตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วก็เริ่มอ่านตั้งแต่ตอนเนี้ยเราได้สองเทปลงเลย
เออมึงได้เทปชิมิเยชิมิเยชิ
สองเทปเลยเหรอ
เออ
มิเย
เลิกร้องเพลงไอ้เหี้ยมันไม่มีความหมายสัส
เชล
ชิบิเยชิบิเยชิบิเยอะไรวะ
เลย
มึงไม่เคยเห็นออปเพนไฮเมอร์ร้องเหรอ
ไม่ได้เว้ย
เออ
เนี่ย
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, ah.
สวาลาลาลาถ้าถ้า
ลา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 
search สวาลาลาลาจะเจอออปเพนไฮเมอร์ก่อนเชี่ยโหวะนี่มันแหละ
ไอ้เหี้ยเบลอเลย
เจอโรแต่เจอ แต่เจอไอ้
แย่มาก
กาฟิลนะกาฟิลไอ้แบลที่มันเซ็นเซอร์เมื่อกี้กาฟิลใช่
จิบิจิบิเยจิบิเย
มัน มันไม่ได้เซ็นเซอร์ไอสัตว์ภาพมันแตก
เห็นที่กูส่งไปยัง
อะไร
โอ้โหเหี้ยมึงส่งมาเยอะอันไหนอ่ะ
กูเลยถามว่าอันไหนอะ
ไม่ไปอ่าน กระดี้กระด้ากระด้ากระด้าโอ้
นั่นหล่อเลย
ตลอดนะไอ้ไน
นั่นหล่อเลย
ว่ากากวาดกากวาดได้แค่นี้หรือวะ กูวาดด้วยมา มามะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ กูวาดด้วยมา รายการที่คนอยากวาดรูปดันเป็นพิธีกร แต่ตอนนี้กูจะไม่ดูพวกมึงวาดอีกแล้ว เพราะกูจะวาดเอง โย่ เฮียกูส่งลิงก์ไปไม่มีใครเข้ามา taekiddy อยู่คนเดียวในห้อง
เออโอ้ย Gartic Phone
เหมือน Discord
กูกำลังเลือกเลือกอวตารอยู่ใจเย็น
Discord มาก็ลง ไป
ใช่เหรอไอ้ไอ้เหี้ยที่แต่งตัวเอาพ่อมึงแล้วใครก็ตั้งชื่ออย่างนี้
นะ
กระดีกระด้ากระด้ากระด้าโอ
เออเกิดอะไรขึ้นวะชิบหายแล้ว
กระดีกระด้ากระด้าดาโอ
ไอ้ แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงเป็นใครเวลาแบบว่างงๆอ่ะเวลาเล่นแล้วนัว
กูต้องต้องออกไป ต้องออกไปพิมพ์อ่ะเออไปกูลองออกไปนี่ก่อน
ฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ฝุ่นก็มาเหมือนกันด้วยวะ
รอเหี้ย
ลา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 
กูเห็นชื่อกูแล้ว opportunity มันมา
เออเออ
อ่าโดยผู้ร่วมแข่งขันมีเต้โน่ไทม์ฝุ่นไนท์เออ character มาเลยมา
มึง
ไม่เอากระดิกระดากระดากระโดนะ
ช่างเพจ
เออกูกำลังคิดเลยว่าเราสามารถพูดชื่อคนดังได้เหรอวะ
ไม่ต้องมีจริงก็ได้ อย่างกูจะพิมพ์ว่า มิสเตอร์แบด
บอกทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ เออเชี่ยใครไม่รู้มันพิมพ์ภาษาอังกฤษกดหนึ่งใส่กูอะ
อ่า
<laughs>
เรียบร้อย
กูแปลมาแล้วกูกูฉลาดขึ้นแล้ว ฮะ ไม่เห็นมีใครวาดอะไรเลย
ไอ้ยี่นี่ เราไปถึงโลกนะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เต้มึงมึงทำกูไว้เยอะ
นี่อะไรเนี่ย
ในคลิปกูเดี๋ยวกูจัดบ้าง
ชิมิเยชิมิเยชิมิเย
จบละเต้คลิปนี้มึงจะมีแต่ชิบิชิบิเยชิบิเยชิบิเย
อะไรที่มันเลทๆก็คือไม่ต้องตัดออกตัดแค่ชิบิเยไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ชิมิเยชิมิเยชิมิยาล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 า
ชันลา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 
หยุดได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเลย <laughs> กูกำลังดูอยู่อ่ะ
อะไรวะ
เที่ยวจริงว่ากูไม่ไม่อยากจริงจังกับรูปที่มันมาโผล่ตรงหน้ากูด้วยซ้ำ
ใช่เหรอ
กูแบบกูนึกนึกที่อะไรออกกูก็พิมพ์ไปอย่างนั้นนะกูแบบไม่ได้คิดมาหลายรอบแล้ว
สอง สารภาพสารภาพ
ไอ้เชี่ยไนท์มึงจะทำตัวแบบไอโดไม่ได้นะเว้ย
โอ้โหมึงดูโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวมึงรอดูในรูปที่มันส่งมาให้กูแล้วมึงจะรู้ไอ้เหี้ย
แต่กูว่า work อยู่
มิสเตอร์แบดกูเลยคิดไม่ออก แบทแมน
ไอ้เหี้ยกูบอกให้วาดมิสเตอร์แบดใครแม่งวาดเฟดดี้เบอร์คิวรี่ใส่หน้ากากแบทแมนวะไอ้เหี้ย
<laughs> มันก็ดูเป็น bad ไง bad boy
ไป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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาโล่งแล้ว
ไอ้ปุ่นไม่ได้ว่าเออ
เอาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น
กูมีปัญหาละกูมีปัญหาแปลกๆละเออ
นี่เด็ดแน่เลยอะ
อ๋อเฮียรูปที่เราวาดแม่งไม่ขึ้นหมดเลยอะ
มึงทำกูไว้เยอะ
เนี่ย
ในคลิปกูเดี๋ยวกูจัดบ้าง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าเราใช้เน็ตคนเดียวนะ
ไอ้สัตว์ได้กูได้แต่ละอัน
ก็
Mamma mia, spicy mama. วันนี้กูเหงื่อออกกันทุกวันเลยวะมึงทำตัวเหมือนไอโดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะนายไหนเราดู
พี่เสก
พิมพ์ สระอีเพิ่มสองตัว
เอาเสก
ฮะ
โอ้ยพี่เสก
จริงด้วยกี้อะ
โดนกูไอ้เหี้ยมึงมาพิเศษกูเสกกลับเสกมาเสกกลับ
ฮะ
<laughs>
ไปอัน
ไหนดูของฝุ่นซิเป็นยังไงหน้าว่าง
อันนี้ก็น่าจะ
ลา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 
เปล่า
นั่นไง
อ่ะสัตว์
อุ้ย
แล้ว
เออภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
เพราะว่ามันมันพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นด้วยมันก็เลยนี่
อะไรคือเจ็ตจอ
<laughs> คือวินเจ็ดจอโดนกู
บินจะจอ
เรียบร้อยเลยกู save ภาพนี้ก่อนเลยเดี๋ยวกูจะตั้งชื่อมันว่าเครื่องบินเจ็ตจอ
เต้มันชอบอะไรแบบว่าไม่มีแก่นสารนะกูว่าถ้ามึงอยากให้เต้ถูกใจก็พิมพ์ครึ่งประโยคแล้วมันก็ตัดที่เหลือทิ้งอ่ะ
มา
ชิมิชิมิเย
มันจะมันจะได้คำอะไรก็ไม่รู้
จีโน่สมายเจียแล้ว
เนี่ย จีโน่สมายสายการบินจีโน่สมาย
เหี้ยอะไรโดได้ว่าด้วย
ที
จาลาลาลา
่
เย
เจีย อ้าวเอ้
อ่ะโลก
วาดซะหล่อ
ย
อ่า
เลย
รอ
หล่อเลย
ก็เลยโดนต่อเลย
อะไร
<laughs>
ตกลงมันคือใครวะเนี่ย
มันภาพมันเลทปะเนี่ย
โดนหมาป่าโดนจักรจี้
เอาไปเลทเอาไปเลทเลทยังไง
ไม่เลนไม่เลนตกลงมันมนุษย์หมาป่าหรือมนุษย์ค้างคาวเนี่ยกูเห็นมันทำท่าสยายปีกตอนแรกจะพิมพ์ว่ามนุษย์ค้างคาวละ
เออกูเห็นกูนึกได้ว่าภาพหน้าปกในช่องเรามันเป็นไอโน่เป็นกล้ามกูก็เลยเป็นไอโน่เป็นกล้ามแต่ยิ้มไปด้วย
มาเราจะตั้งอะไรนะให้มันยังไงนะ
หรือเทิร์นป่ะ
เอาแบบเอาแบบเร็วๆรอบหนึ่งดิกูขอ test เน็ตก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์อะไรกันเยอะแยะเขาเขา test หนึ่งทับห้าเว้ยเฮ้ยเอาจริงเลยเหรอเอาจริงตาแรกเลยเออ
เอาจริงเลยกูเอาจริงเลยอย่า
<laughs>
เอาเอา
เอาจริงเลย
ไปก่อน
ใครมันยังไม่กดวะ
เลย
อ่า
กดแล้วนะ
ถ้าเอาจริงเลยก็
นี่ไอเต้นี่ไอเฮียไม่กดไอ้สัสก็กดกันหมดแล้ว
เออสามห้าทำไมมันขึ้นสามห้าวะ
ถ้าสามต่อห้ามันต้องมีคนโกหกสองคนต้องมีคนโกหกคนหนึ่งดิ
เออ
อ่ะ
เหี้ย
มีใครโล่งบ้างมีใครได้คำโล่งบ้างล่ะ
อ่านั่นไงมีมีคนได้มีคนได้ของแบบประหลาดแล้วกูได้ Pianist Coughing on Safari
อ่าแปลว่าของคุณแล้ว
อ๋อเอออ๋อ
มีใครได้มีใครได้คำว่าอู้วูไหม
ไม่ได้
ไม่มี
ไม่ก็น่าจะเป็นไอของมึงนี่แหละ
อ่ะ
เฮ้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครว่าที่อะไรวะเนี่ยมึงหยุดดิ
<laughs> ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงว่าอย่างนี้ได้ยังไงไอโน่แน่นอนเลยกู
<laughs> โอ้ยมึงใหญ่เดียวออมโซ โคตรจะ นี่ของยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่งั้นมึงโดนชิมิชิมิเยชิมิเยชิมิเย
มีเย
มาละสามทับสี่
ใครมันคิดนานมารีบกดดีสัตว์
เออรีบกดดิ ฮะ
เฮ้ยอย่าวาดนานดิเฮียอะไรบอกว่าวาดแป๊บเดียวไอ้สัส
กูหนึ่งทับสี่นี่
เออเพื่อนหนึ่งทับสี่
เมื่อไหร่อ่ะ
บ้ากูกดกูกดไปแล้วนะ
นี่กูก็กดแล้วเนี่ยกูก็เข้ามาหนึ่งทับสี่
อ่าเนี่ยสองทับสี่เนี่ย ว่าแบบเร็วๆอ่ะ
เออสองทับสี่แล้วเนี่ย
เออเนี่ยกูกด
กูว่าเฮียเต้ชัวร์เลย
ฮะใช่ใช่ใช่
<laughs> ยอมรับด้วยเฮีย
<laughs> ใช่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 
มาแล้ว
แท็กซี่ขึ้นไฟว่าไม่ใช่ของมึงแล้วที่กูโดน นี่ไงไอ้สัส
อะไรวะ
โ
ปืนใหญ่
สมอง
น
ลีโออาร์มสตรองไซโค
คิดว่าไม่มีแต่อะไรอย่างเงี้ย
อาร์มสตรอง
ไอเชียโนมันมันลงช่องรวมโน
กูว่ายากแล้ว episode เนี้ย
อ๋อของมึงนี่เองโดไอ้สัส
โอ้โฮ
ฮะ โลมาคาโลมู
โลมาคา
ไอ้ดาวตั้งใจวาดเสียด้วย
โรตี อะไร อันนี้เป็นมุกใช่ไหม
งกงกงก
มาเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยอะไรเดี๋ยวฮะไปวาดเว้ยไปวาดเว้ย
ลงเลย ไม่วาดเลยเวอร์
เออใช่แต่เต้
<laughs> อะไรคือเวอร์
ก็มันมาเปล่าๆให้กูพิมพ์อะไรอะ
Why you running ไอ้น้อง
เอา why you running <laughs> you are วิ่งมาใส่ใส่
มันก็ยังจะคิดได้อีกนะไอ้เหี้ย
แล้วดูอันนี้ภาษาอังกฤษกดหนึ่งแน่นอน
มาเป็นประโยคเลยไอ้เหี้ยกูก็วาดอะไรไปเรื่อย
เขามีแต่เสือ เขามีแต่เสือติดปีกมึงว่ายีราฟติดปีกมาทำไม มึงดูโจทย์เสือมีคำเดียวยีราฟมีคำเดียวปีกมีสองคำแม่งเอาปีกออกมาอันสุดท้าย
ฮะ
คือกูทำมา test จริงๆอ่ะแต่พวกมึงไม่ test กับกูเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูว่าไปเออฮะ
ถามมึงกระจอกแล้วกูโดนโลมาแล้วต่อฉลามไม่ต้องไปอะไรกับปลาบอกกูดิ
เจี๊ยมันกลับมาเป็นเห็ดที่ตาย
รอเล็ดเน็ตโหลดจนเห็ดขึ้นไอ้เหี้ย
<laughs> รอเล็ดเน็ตโหลด
นี่รอเน็ตเน็ตโหลดว่ะ
ไอ้เหี้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะกูให้เจ็ดฮาสู้เครื่องบินเจ็ตจอกูไม่ได้กูให้สิบฮาเลยเฮีย โจทย์ อะไรก็ได้มาเลยเอาให้ฮาเลยเน้นฮา ฮะ
ฮะ
แล้วมึงมาถามอะไรกูเนี่ย ฮะอะไรเนี่ยไอ้นี่แม่งมีคอเดียวแต่มีสองไหล่เพราะไหล่มากกว่าคอเลยหล่อมากกว่าใคร
เฮ้ย
เหี้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันก็ยังมีเวลาว่างมานั่งไอ้นี่อีกนะ
มึงเห็นภาพแล้วเดี๋ยวมึงจะเข้าใจ
ใครแม่งช่างคิดไว้เหี้ย
ไอ้เต้ไงเหี้ยช่างคิดชิบหาย
อืมไม่เหมือนมึงไงเหี้ยเขียนอะไรมาไม่คิดถึงคนวาดเลยสัส
ใช่อะ ฮะ
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
หามาด้วยตัวเองกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไอ้กูว่า
<laughs>
กูโดนแล้ว
อ้าวช่วยตัวเองกูไม่ได้ก่อใครดัง
เฮ้ยแทงเออนี่แหละกูดูอันนี้ก็ไปกูงงเลยแมลงเลียด
ฮะ แมลงเหลียด อี
มันละเอียดคือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่มัน แมลงแมลงเหยียด
อันนี้แมลงเหยียด
<chuckles> อันนี้มันได้เหี้ย
แมลงเหยียด
แมงแซบ
แมงแซบคืออะไร
ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง
เฮ้ย
แมงแซ่บแม่งอะ กูแบบแมงแซ่บ แซ่บเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
อ๋อ มันต้อง Z Z A P
ไม่
มาเฉยเลย
มาอีกแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่ปีเตอร์แมลงสาบผู้รอดชีวิต
แฮร์รี่ปีเตอร์ เนี่ยโหเฮียโคตรเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งกูเหนื่อยใจเลยเฮีย
ดอลลาร์ในเก้า เอาละเอาละ
กูจะว่าโดนนึกถึงคำอะไรนี้ลองขึ้นไป
เอาละ
<laughs> กูดูไม่ออกเลยซ้ำมันคืออะไรไอ้เหี้ย
What the fuck
<laughs>
The fuck
เออแล้วต้องปลอมเป็นเสียงให้ถามด้วยนะอะไรนะเออพี่มีหนึ่งคอสองไหล่เพราะไหล่มากกว่าคอเออเลยหล่อมากกว่าใคร
หล่อมากกว่าใคร
มาไว้มาไว้โอ้ยเหี้ยไมค์กราฟี่ทั้งที่เกม
อ๋อหิวซะด้วย
อ๋อ
เออ
อยากดูเป็นไก่
เฮีย
มีสาวคู่บ้านกับไฟ
อะไรครับ
หามาด้วยตัวเองกันกูไม่ได้เขียนอะไร
นี่เฮียอะไรวะ
คีเปอร์แรปเปอร์ระเบิด
แรปเปอร์ระเบิดดังเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หามันด้วยตัวเองกูไม่ได้ขอใครดัง
เฮ้ยมา
โอ้โ
มา
ไก่
ห
ประโยคเลยที่อ่ะ
กาแฟอะไรกับ
อันนี้มาแนวแบบว่า
เกิดพร้อมกันไปเลย
ปรัชญา
กูไม่ได้วาดไก่ด้วยซ้ำโจทย์อะไรดีเอาเอา scope scope นะ
ของที่กินไม่ได้
ไอ้เชี่ยกูอยากให้ทำมันได้โจทย์กูไปมากๆเลยอ่ะมันก็จะเป็นคนที่เข้าใจ
กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ อยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ไอ้ไอ้โจทย์หน้าขยะแขยงนี่อะไรเนี่ย
มิชิมิเยชิมิเยชิมิเย
เป็นอะไรนะเฮียบายชิวชิวเย่เนี่ยสัส
มึงหยุดดิเชี่ย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเลิกเล่นละกระจี้กระจากระจากระจากระตามตีมันลองท่ามันตรง Did you come from
ว่าแล้ว
กวนตีนแล้ว
and go
ไม่เสร็จอ่ะ
ไอ้ ไอ้เชี่ย
เขาไม่ได้จ่ายวะ
เฮ้ยอย่าพูดออกมาดิ
อ๋อ
ส่งเลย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 พร้อมดูกันยัง
จัดมาดิจัดมาด
อาจารย์มาดิ
ิ
ไปโดนตัวไหนมาดิ
มาดิขอแซบๆดิขอแซบๆเลยมา
อ่า
เออมันโดนเจ๊จอไปทีเดียวรู้เรื่อง
เจ๊เครื่องบินเจ๊จอ
กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ
เหี้ย มันกินไม่ได้จริงด้วยวะ
อ๋อมึงนี่เอง
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้สามนี่คือมันมาจากอันนี้ใช่ไหม
ตีสามไง ซีดีรามสามไปตีสาม
นายโย นายโยชิหัวรู้ รู้แต่มันต้องตีสาม
เหี้ย
คอมพี่กินไม่ได้จริงด้วยวะ
หอม อันนี้เลย
โอ้ยคุณสาย
อ้าวมาอีกแล้ว
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายกองกระดาษที่ไปไปไหนอ่ะ
ตรงกระดาษที่ไปฮะไปไหนก็
ไปไหน
ไปเลยอะ
อ๋อมึงนี่เองไอ้
แบตเตอรี่ลิเธียม
มึงนี่เองที่เป็นคน
เหี้ย นี่ก็เลยจัดให้เลยแบตเตอรี่ลิเธียม
เลย ทำไมกูไม่เห็นมีโจทย์นี้เลยอ่ะ
ห้ามใหญ่แต่ไม่ได้ไกล
อ๋อไอ้เหี้ยนี่นี่เองไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหัวแม่งก็เป็นแบตแบตกูหายไปไหนวะ
พิมพ์ไม่หมดอีกแล้ว
พร้อมขวด
ดูไม่ออกมันเหมือนขวดอ่ะ
หัวเหี้ยอะไรกูสาวป้ากระแสไฟฟ้าให้แล้วเนี่ย
ไม่กูเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้เลย
กูบอกเลยอันนี้เด็ด
ฝากไว้คิด
แมนชอบเดินกลางสายฝนร้องไห้ให้ไม่เห็นน้ำตา
ทำไมต้องเป็นเสียงไอ้ไทม์ด้วยอ่ะ
เสียงเหมือนในคามเลยวะ
เป็นเสียงเหมือนไอ้ไทม์เลยอ่ะ
ใช่เออเซท่าเหรอ
เสียงเหมือนไอ้ทำแล้วเก๊กไอ้เหี้ย
เออ
มาละสบู่
โอ้โ
อ
โอ้
ห
เหี้ย
ีขยะแขยงอ่ะไอ้เต้มึงวาดมาทุเล่เหี้ย
อันนี้นี่เองรักแร้โอ้โห
สบู่หย่อย
ๆไอ้ไนท์มึงวาดจาก
ซิเลย
ไอ้ไนท์มึงวาดจากเรื่องจริงไม่ได้ เนี่ยกูเข้าใจแล้วทำไมแม่กูถึงบอกกูว่าแบบอย่ามีเมดเลยลูกอยู่คนเดียวดีกว่า
ไอ้เหี้ย เหี้ยกลัวกลัวลูกไปเจอหย่อย
เชี่ยเอาแบบเป็นสถานการณ์วะกูว่า
มัน มันมีหมวด
อ่า
สบู่นี่แม่งได้
อื่นอีกนะ
เออ
เยอะ
เว้ย
เชี่ยไอฉากนี้มันต้อง Attack on Titan กูมาละ
เต้ไปคิดไวจังวะทำไมกูอ่านจบดีแล้วกูมีเพลงเข้ามาในหัวแต่เดี๋ยวกูค่อยบอกตอนที่เฉลยแล้วกัน
ชิมิชิมิชิมิเยชิมิเย
ใช่เหรอไอเชี่ยฉากกูมันเป็นดื้อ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 
คือ คือเฮียอะไรอีกวะเนี่ย
ดื้อดื้อเพลง Attack on Titan นี่
มันมีอาหารมาอีกแล้วบอกกูทีดิ
ไม่น่าใช่กูนะ
มันมีคน มันมีคนอยากได้อาหารมากเลย
ไม่ใช่กูละ
เออมันมีคนชอบอาหารนะทำมาตั้งสอง episode แล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
จริงก็ไม่ไม่เลิกก็ที
แย่แล้วเมื่อกี้กู autopilot อะว่าบอกว่าไม่ใช่กูอะแต่กูว่ามันใช่กูแน่ๆเลย <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ยกูได้เลยกูเจอโจทย์นี้ปุ๊บกูพิมพ์มาเลย
โอ้
โอ้
โห
โห
อ๋อ
งานกินกาแฟ
นี่เลย
ข้าวกาแฟนี่มันอร่อยมากเฮ้ยทำไมมาทำหน้าแบบนั้นวะเออแต่พออ่านโจทย์ปุ๊บเอ้ามันกาแฟนี่หว่าแถมเป็นโจทย์กูด้วยนี่หว่าไม่น่าใช่กูนะไม่ใช่กูแล้วล่ะเอ้ยมันไม่ใช่อาหารมัน
มึงเลยมึงอีกแล้วเลย
มันคือเครื่องดื่มแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะกูนะทั้งเขียนโจทย์ทั้งวาดเลยทีเนี้ยไหนดูดิมันเอาเหี้ยอะไรให้กูวาด
ไม่ใช่กู
แล้วต้องมาจากไอ้ทามไอ้เหี้ย
ไอ้ทำฝรั่งโกนขนหัวนม
ต้องฟินมากเลยนะ
คนคนที่ที่
เป็นมาก นี่มึงดูของกูหัวนมเนี่ยงอกใหม่ได้ไหมนะ
หัวนมนี่จะงอกใหม่ได้ไหมนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> เออตอบถูกตอบถูก
มันต่อจนจบได้วะ
ฮะ
<chuckles>
อ๋อ
อ๋อมึงนี่เองไอ้เหี้ย
อ๋อ มึงนี่เองกูก็เลย
อ๋อ
มึงนี่เอง
เรียบร้อยเลยมีเล่นคอมด้วย
อ่าจบแล้วแล้วมึงดูดิ
ก็โดนกูเลยเกี้ย
กูว่าไม่ใช่แม่แล้วเป็นครูแล้วตอนเนี้ยเปลี่ยนบทบาท
ไอ้เต้มันเติมผมมาไม่ครบมึงเห็นว่านะมีขาวๆอยู่นะหัวมันไอ้นี่แล้วนะไอ้เหี้ยหัวงอกว่ะ
เฮ้ยมึงกำลังจะบอกว่าลิเกหัวล้านเหรอ
ไม่ใช่ผมงอกไว้นะเป็นผมงอกอะ
ผมงอก
<chuckles> เออเป็นผมงอกอะ
มีผมงอกบนหัวมึงเล่นตั้งแต่เด็กจนโตเลยไง
งอกเลย
แล้วใครผมไม่งอกบ้างวะไอ้เหี้ย
ในหัวกู
<laughs> โอ้ยเหี้ยเล่นจนผมงอกบนหัวแล้วเนี่ย
แซวมันแซวมัน
ผมงอกเลยอีล้อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไททันไงไอ้ชิ้นที่มันเลียน้ำไขสันหลังอ่ะฮะ
อ๋อกูโดนนี่เองไอ้สัตว์กูกูก็คืออะไรวะ
ใหญ่ตะหัวเขียว
I like it cut, G.
ตอนนี้ต้องไอ้นี่แล้วว่าเต้ตอนปิดคลิปว่าต้องแบบว่าเป็นหอศิลป์แล้วป่ะหอศิลป์แล้วก็แบบมีภาพพวกเราแปะ
เอาแล้ว
<chuckles>
แล้วค่อยๆ
ได้บอกเอา
เออ
เดินไปเรื่อยๆอะ
แล้ว
อ่
แล้วก็เป็นแบบ
บอกเอา
ค่อยๆเดินไป
เดินไป
แล้ว
เรื่อย
เรื่อยๆหยุดดูทีละภาพทีละภาพอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ไป
ไม่ได้ save ไปด้วยดิ
เออก็ไปเออก็ไปขอบเอาไงขอบเอาจากจอตอนอัดเออ
save เอาตอนดูคลิปไง เออไป crop เอาเออ
ๆโอ้โหเหี้ยอ้วกแตกเลย
คลิปนี้ลงเมื่อไหร่อ่ะปีหน้าไหม
<laughs>
ไม่มีหอศิลป์อะไรทั้งนั้นแหละ
โห หอสีสวยจังเลยอ่ะ
เอา
โอ้อะไรวะ
โอ
เท่นะเว้ยหอ
้
เออเออเขาสินนะเว้ย
ศิลป์อ่ะ
เออ
เออใครอยากให้มีหอศิลป์ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวคลิปหน้าไอเต้เอามา
ใช่เต้จะทำหอศิลป์
ถ้าเกิดว่าแบบแบบคอมเมนต์แบบว่าคลิปนี้คนดูสักล้านวิวแล้วก็มียอดไลค์ประมาณสิบล้านน่ะ ก็เดี๋ยวทำหอศิลป์
โอ้โห
เย็นแม่แล้ว
ขอสเกลเขาจริงนะ
เลยดิ
ยอดยอดไลค์มาจากไหนวะยอดวิวยังอยู่ล้านหนึ่งอยู่เลยอ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ
แล้ว
เมื่อกี้ก็เลยจะพูดอยู่เหี้ย
กูว่าแล้วกูว่าต้องมาแน่เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูบ่อยเกินก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการวาดด้วยคนใช่เปล่าวะจำชื่อไม่ได้
กูว่าแล้ว ฮะ
เออมาวาดเร็วมา
เออ
เออไอเต้วาด
ใช่
เออ
รูป
เออวาดรูปกับเต้เต้
ใช่
แต่ว่าลูกกับเต้เต้
เป็นไง เพราะ
เออวาดรูปกับเต้เต้
คำแซวของทุกคนกูเลยได้มาวาดในวันนี้เป็นไง แล้วก็เพราะว่ากูขี้เกียจจับเวลาก็เลยมาวาดในวันนี้
เออ
แล้วก็เพราะว่ากูขี้เกียจทำ
เออ
template กูก็เลยมาวาดในวันนี้
ไอ้สัตว์เอ้ยความจริงเปิดเผยหมดแล้ว
ตัดตัดฟุตบิดลงใส่เพลงเฮียจบแล้ว
เหตุผล
ฮาอยู่กูว่า
เออ แล้วก็
คนกด unsub เลยลงคลิปเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เอ้ย คลิปที่มันไม่มีอะไรมันฮาเสมอ เชื่อกู ก็สำหรับรายการที่ อ่ะ รายการที่กำลังจะมา ยังไม่พูดถึงดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเกรดสำหรับรายการที่เพิ่งผ่านไปก็รายการมาเยี่ยวเองมา
เออ
เออรายการต่อไปรายการต่อไป
เออรายการต่อไปรายการต่อไป
มาสไปเดอร์แมนด้วยกันมา มากินเพื่อนด้วยกันมา ถัดไปนะครับ เอ่อ ไปเที่ยวต่างโลกด้วยกันมา ก็วันนี้ก็ต้องจากลากันไปกับนะ ทิ้งท้ายกันไปกับบทเพลงของโน่อะ ขึ้นเลยเพลงขึ้นเลยโน่
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินนะ
Spider-Man Spider-Man อ่ะ
ได้
ฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งร้องมาทั้ง episode ไอ้เหี้ย
มึงมึงร้อง
ร้องมาทั้ง
พอตอนให้ร้อง
มาทั้งตอน
รายการค่ะ
แม่งเสือก